ว่าไงนะคะ คิวเต็มกันเหรอคะ
คือวันนี้คิวเต็มจริงๆค่ะคุณลูกค้าแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากจะทำสปาเนี่ยต้องรอครั้งหน้าค่ะ
แต่ว่าเซลล์ที่ชื่อไอซ์เนี่ยบอกว่าวันนี้คิวว่างฉันสามารถเข้ามาทำหน้าได้เลยนี่ประสานงานกันยังไงคะเนี่ย
แต่ฉันก็เช็คหลายรอบแล้วนะคะก็ไม่มีคิวที่คุณลูกค้าจองไว้เลยค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าฉันอุตส่าห์เลื่อนนัดทุกนัดเพื่อมาทำหน้าวันนี้แต่คุณกลับมาบอกว่าคิวเต็มเนี่ยนะคะ
ใจเย็นๆก่อนค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันโทรเช็คให้นะคะ
ทำไมไม่อยู่แต่ เมาต่อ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 ที่ไหนบอกมาซิบอกบุญที
ยังไงคะเนี่ย
ไม่รับสายค่ะ
เดี๋ยวฉันโทรเองก็ได้ค่ะ
ที่หนึ่งแกดีปะ
ดิ
นี่
ที่กล้าตัดสายฉันได้ไงเนี่ย
คุณลูกค้าคะคืออ่ะคุณลูกค้าคะใจใจเย็นๆค่ะ
สายแกเข้าบ่อยมากเลยอะรับโทรศัพท์หน่อยไหม
ไม่รับหรอกแค่ลูกค้ากระจอกกระจอกโทรมาฉันไม่อยากจะสนใจวันนี้เนี่ยฉันมีไปดูแลลูกค้าระดับ วี วี ไอ พี เลยนะถ้าฉันปิดบิลกับเขาได้เนี่ยยอดขายฉันต้องพุ่งเป็นอันดับหนึ่งของคลินิกแน่นอน แล้วอีกอย่างแวดวงลูกค้าวงการไฮโซเนี่ยก็จะมาเป็นลูกค้าฉันถึงตอนนั้นแล้วใครจะไปสนใจพวกลูกค้ากระจอกกระจอกแบบนี้ฉันไม่แคร์หรอก
แต่ฉันว่ายังไงมันก็ลูกค้าแกนะไอซ์
โอ๊ยแต่ลูกค้าที่มาทำทรีทเมนต์แต่ละครั้งเนี่ยจ่ายนิดจ่ายหน่อยแค่นี้แต่ยังมาเรื่องมากเนี่ยนะฉันไม่อยากจะใส่ใจหรอกนะฉันเอาเวลาไปดูแลคุณอติเทพดีกว่าฉันไม่คุยกับแกแล้วจะไปดูแลคุณอติเทพก่อนนะ คุณอติคะเดี๋ยวยังไงเชิญที่ห้องรับรองก่อนนะคะดิฉันเนี่ยเตรียมห้องรับรอง วี วี ไอ พี ไว้ให้คุณอติเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญค่ะ น้ำอิง
คะ
เดี๋ยวเปิด Member วี วี ไอ พี ให้ด้วยนะ แปดหมื่นแปดพัน โอเค ตอนนี้
ได้ค่ะ
ฝากด้วยจ้ะ
มาแล้วเหรอคะ เจอกันพอดีเลยค่ะ ช่วยยกเลิกบัตรสมาชิกให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ว้ายตายแล้วลูกค้าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะทำไมถึงอยากยกเลิก member ล่ะคะ
นี่ยังไม่รู้ตัวเหรอคะเนี่ย
อ๋อถ้าเป็นเรื่องที่คุณลูกค้าโทรมาแล้วฉันไม่รับเนี่ยดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าดิฉันยุ่งมากเลยอะค่ะรับลูกค้าเยอะอะค่ะแต่ว่าคุณลูกค้าไม่ต้องโมโหนะคะเดี๋ยวฉันบริการให้ใหม่ค่ะ
ยังยิ้มได้อยู่เหรอ คุณเบี้ยวนัดฉันนะคะ รู้หรือเปล่าว่าฉันเสียเวลามากเลยอะ มันสนุกมากเหรอคะ
คือมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณลูกค้า แต่ดิฉันเนี่ยเห็น story คุณลูกค้าว่าไปอาบแดดมา แล้วการอาบแดดเนี่ยคือมันจะ drip วิตามินผิวไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเนี่ยยิ่งคล้ำแล้วก็แห้งเสียค่ะคุณลูกค้า
คุณก็รู้นี่คะ แล้วเมื่อวานเนี่ย คุณจะนัดฉันทำไมล่ะคะ ก็รู้ว่าฉันไปอาบแดดมานี่ ทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ
ก็ถ้าคุณลูกค้าไม่รู้เนี่ยทำไมไม่ลอง search อินเทอร์เน็ตหาข้อมูลดูล่ะคะ จะให้ทางเราบอกอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ฉันเป็นลูกค้านะคะ ฉันจำเป็นจะต้องไป search ข้อมูลก่อนเหรอคะ แล้วหน้าที่ของคุณล่ะคะ มีไว้ทำอะไรล่ะ
อย่ามาประชดประชันกันแบบนี้เลยดีกว่าค่ะ เพราะฉันบอกแล้วว่าวันวันหนึ่งเนี่ย ฉันรับลูกค้าเป็นสิบสิบคน เพราะฉะนั้นจะให้ฉันมาดูรายละเอียดเลยทุกคนเนี่ย มันก็ไม่ใช่อะนะคะ
แต่หน้าที่ของคุณคือการบริการนี้คะ แล้วการที่คุณทำกิริยามารยาทกับฉันแบบนี้เนี่ย มันไม่ถูกต้องนะคะ ไปเรียกผู้จัดการมาค่ะ ฉันจะคุยด้วย
ไม่ ไม่เรียกอะเรียกมาทำไม
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
ผู้จัดการที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
พอดีว่าพนักงานของคุณเนี่ยไร้มารยาทมากเลยนะคะ เขาเบี้ยวนัดฉันค่ะ นัดฉันให้มาทำทรีทเมนต์วันนี้ แต่กลับมาบอกว่าฉันอาบแดดมาไม่สามารถทำได้ ฉันเสียเวลานะคะ
เออผมขอโทษนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางร้านเราเนี่ยให้ดริปผิวฟรีเพื่อเป็นการชดเชย
ฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะคะ ของแถมฉันก็ไม่เอา แต่สิ่งที่ฉันอยากได้เนี่ย ก็คือมารยาทจากการบริการมากกว่า เบี้ยวนัดฉันไม่พอ แถมยังตัดสายฉันอีก ฉันเสียเวลาทั้งวันแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องนะคะ
อ๋อ ที่พูดพูดมานี่คือจะบอกว่าเสียเวลาค่านั่งแท็กซี่มาคลินิกอะนะคะอ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นนี่บอกฉันมาได้เลยนะคะ ว่าราคาแท็กซี่เนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวฉันโอนให้ค่ะ
เรื่องราคาแท็กซี่เนี่ยฉันไม่ซีเรียสหรอกค่ะ แต่เวลาของฉันเนี่ยมีค่ามากกว่า ฉันเบื่อที่จะต้องคุยกับคนที่ไม่รู้เรื่องแบบคุณแล้วล่ะค่ะ ช่วยยกเลิกบัตรสมาชิกของฉัน แล้วก็คืนเงินฉันมาด้วยนะคะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับคุณลูกค้า ไอ้ขอโทษลูกค้า
ไม่อะค่ะ ฉันไม่เห็นจำเป็นต้องขอโทษเลย ลูกค้าคนนี้เนี่ยก็เป็นแค่ member ธรรมดาธรรมดา ระดับฉันเนี่ยดูแลแต่ member วี วี ไอ พี นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าแบบนี้ฉันไม่แคร์หรอกค่ะ
ระดับงั้นเหรอคะ นี่คุณแบ่งลูกค้าตามระดับด้วยเหรอ อ๋อลูกค้าธรรมดาธรรมดาแบบฉันเนี่ย ไม่สมควรที่จะได้รับการบริการที่ดีเลยเหรอคะ
ก็รู้นี่คะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ พี่อติ
เป็นไรเปล่า ทำไมถึงหน้าเครียดเชียว
คุณนตี รู้จักด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เธอคือภรรยาของผมเอง ผมมาใช้บริการที่นี่ ผมก็เลยชวนภรรยาของผมมาใช้บริการที่นี่ด้วยครับ
แต่ว่าฉันไม่อยากใช้บริการที่นี่แล้วล่ะค่ะ
มุกเป็น member ที่นี่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะยกเลิกแล้ว ช่วยยกเลิกให้ฉันด้วยนะคะ พอดีว่าฉันเบื่อแล้วล่ะค่ะ
คุณวินคุณไอซ์ครับ ถ้าภรรยาของผมยกเลิก ผมขอยกเลิกด้วยนะครับ
เออคุณอติครับอย่าพึ่งครับ คุณอติเป็นลูกค้า วี วี พี ของทางร้านเรา เออไอ้ขอโทษคุณอติ เร็ว
ขอโทษนะคะคุณมุก คือฉันไม่ทราบจริงๆอะค่ะ คืองานที่ฉันทำเนี่ยมันทั้งกดดันแล้วก็ทั้งเครียดอะค่ะ ฉันก็เลยเผลอพูดอะไรไม่ดี แต่ฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะคะ
แล้วคุณจำเป็นต้องเอาความเครียดความกดดันเนี่ยมาลงที่ลูกค้าแบบนี้เหรอคะ อยากได้เงินจากฉัน แต่มาทำกิริยาแบบนี้ใส่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องนะคะ
ภรรยาของผมอุตส่าห์เสียเงินมาใช้บริการที่นี่ แต่พวกคุณกลับมาด่าภรรยาของผมงั้นเหรอครับ คุณวิน ถ้ายังอยากให้ผมใช้บริการที่นี่ต่อ ไล่พนักงานคนนี้ออกซะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ผมจะยกเลิก member ทั้งหมด
คุณวินคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ คือฉันมีหนี้บัตรเครดิตที่ต้องชดใช้อยู่อะค่ะ
ฉันไล่เธอออก
คุณวิน
ออกไป
แต่คุณวิน
ฉันบอกให้ออกไป